เฮ้ย เนี่ย
อันตราย
ของแท้ตำนานยังมีชีวิตนี่ว่าท่านตายนี่ ออดน้อยนี่
เห็นบ่ที่เว้าแบบใด
เอาลงไป ฝีมือเด้อวะ เอากองมาใส่นี่องค์ท่านเนี่ย เอาใส่ปลาไหลน้ำ เอามาใส่กูนี่
มีคนพัดถามนะครับ
ต้องลวกน้ำข้าวก่อนนะครับ โอ้มันคือว่าตายปะ
พี่ถึงมอง
มัวแต่ได้ย่างกายสูดอายกลิ่นเจ้า
งุ้มลงไหม
ก็หลงมัวเมาทำคะนิ่งแต่น้ำนองอยากสิจับตาจ้องย่านทั้งน้องสิเปิดงานเจ้าผู้แก้ม
กองมาใส่นี่กองนี่ ต้องลวกน้ำข้าวก่อนลวกน้ำข้าวเดี๋ยวเขาจังเอามาต้มอีกเทื่อนึง
ใจเพพังตั้งแต่ครั้งเมื่อคราวก่อน ให้ใส่หมอนใจอาวรณ์แต่นำเขาอยากจะลืมทุกเรื่องอยากที่ซ้ำให้เศร้ามันเจ็บ
ฝนกระตกพ่อฝน
จนว่าพ่อเจ้าคนไข้เจ้าผู้งามในปานแต้มอายขอแนมในชาติมาซอยทุกใจที่เพพังลาพนังคนไทย
เอา
สิเป็นไปได้บ่ท่านอายสิขอไปเคียงกายท่านเจ้าบ่มีภัย
ตามกำไปครับ
เออก็แซ่บ
ท่านได้นางมาเคียงข้าง
ผมกำตรงนี้ครับ
ขอหักนางไว้จนแก่โปรดรับใจเอาไว้แน่ให้เจ้าแลในเด้อคำยามหนาวให้กาสิกอดยามนอนในกาสิโฮ
ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย
สูดอายกินเจ้า ก็หลงมัวเมาทำคันแต่น้ำนองอยากที่จับตาจ้องยานทั้งน้องที่เปิดงานเจ้าผู้แก่ให้ลายโอ้ เจ้าผู้งามเลยปานแต่อายขอแนมในจากว่า ทุกใจที่เพพังลาพนังคนไทย สิเป็นไปได้บ่ท่านอายสิขอไปเคียงกายท่านเจ้าบ่มีภัย ท่านได้นางมาเคียงข้างที่ขอหักนาง
เงี้ยยังแท่งน้ำนี่
บอกเลยว่าเด็ดสุดในสยาม
ไว้จนแก่โปรดรับใจเอาไว้เนี่ยให้เจ้าแลในเด้อครับ
กะหรี่ตัวท็อปพันหายหมดเป็นแต่กินซ้ำต้มปลาไหลกูได้วีบอกให้
อายสิขอถนอม ซ้อมเจ้าจนมือตายแม่นขี้ดินกลบไปทางใจก็ยังบ่เศร้า ก็ยังบ่
ชิมมึงก่อน
เศร้า
คนหนาจังไดคือผู้ให้แท้
อ่า มีผักครับมีผักเข้ามาวะ
เอาอัน เดี๋ยวไปมัดหัว
มัดหัวแซ่บไรหัวสีแตก
มัน แซ่บหลายหัวจนสิระเบิด
สุดยอดเลย
มึงได้ยินบ่ล่ะถึง
เอ้ย คนแมงยังเห็นน้องกินแซ่บปะนี่วะ
ให้แม่นี่กูใส่เบียกไม่ก่อน เอามันลืมหยังลืมซื้อยาสูบเด้
รถจักร
ขอบคุณครับ
โอ้
ขอบคุณนะครับ
แม่งที่เด็ดเลยว่ะ
เดี๋ยวจะหลับก่อน
ของหวาน
ฟังเพลงเรื่อยๆนะอย่าเพิ่งหลับนะครับก็อยากให้ฟังเพลงบรรยากาศแบบนี้นะครับก็คงจะ